คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ
好歹让我吃一个嘛。
วันนี้ก็อยู่กับไก่โออีกเช่นเคยนะจ๊ะ ที่เก่าที่เดิมเวลาเดิมนะ โอเค วันนี้พกทุนมา สองร้อย บาทมาพร้อมกับเกม Mahjong Ways นะ เส้นทาง Mahjong Ways หนึ่งของค่าย pg นะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาปั่นเกม Mahjong Ways ให้ดูนะ ปั่นยังไงให้แตก
大家小心，
ปั่นยังไงให้เข้าฟรีเกม
我定牌了。
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นที่ bet สิบเลยนะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน
没事啊，快点打噻。
bet สิบกับทุนสองร้อยนี่จะรอดหรือเปล่ากับ Mahjong Ways นะ
东园一点红，
两倍，
五条。
เพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยเด้ออุ้ย
东园一点红。
อุ้ย เอาแล้วไงกดทีเดียว อุ้ยกดทีเดียวรู้เรื่องนะ รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ หกร้อยหกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ โอเค very good โอ้โห ไหลช็อตเดียวนะบวกมาหกร้อยกว่ากดทีเดียวนะมันเอาแล้วก็เข้า free game ไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ดวงดีจัดวันนี้ไก่โอ๊กก้าวขาไหนออกจากบ้านเดี๋ยวมาลุ้นกันเข้า free game เร็วอย่างนี้จะแตกหรือเปล่านะ Mahjong Ways หนึ่งนะเพื่อนๆเส้นทาง Mahjong Ways
四倍，两倍，
โอ้โห นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว
八万，四倍，两倍。
โอ้โห เข้า free game เร็วเกินนะ อุ้ย สุดท้าย โอ้โห สุดท้ายและท้ายสุด เพื่อนๆ free game bet สิบนะ ได้มาแปดบาท อุ้ย หัวจะปวด ไปไงต่อวะไก่โอ๊ก โอ้ย มาจองเวร ตอนแรกเป็นมาจองเวรนะ เล่นไปเล่นมาเป็นมาจองเวรมาจองกรรม โอ้โห เอา เอ้ย ช็อตแก้ตัวมา bet ยี่นะเพื่อนๆ เมื่อกี้ขยับ bet ขึ้นไป bet ยี่เดี๋ยวมาลุ้นกัน free game bet ยี่สิบจะแตกหรือเปล่านะ
红中，
โอเค
四倍，两倍，四倍，
โอ้โห แตกทีเดียวแล้วหมดเลยนะ
两倍，
ไม่ combo ต่อเลยอย่างนี้
五条。
เออ ได้อยู่จังหวะนี้ยังไง
四倍，
อุ้ย เกือบสุดแถวคูณสี่เขาให้แล้วจังหวะนี้คูณหกเอา
六倍，十倍，
คูณสิบมาแล้วยังไง อุ้ย เสียดาย น่าจะไหลต่อนะ คูณสิบแล้วหยุดเลย รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ หนึ่งพันกับยี่สิบบาท เออ เริ่มมาแล้วนะ
两倍，
โอ้โห สองหมุนสุดท้าย
椰汁儿，
อุ้ย อุ้ยวายมาอย่างนี้
椰汁儿，
ยังไงและยังไหลต่อเอา
十倍
โอเค ได้มาแปดร้อยแปดสิบสี่บาทเงินรางวัลเมกะนะเพื่อนๆ โอเค very good เอาหมุนสุดท้ายจะแถมอีกหรือเปล่า เออสุดท้ายและท้ายสุด จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ free game bet ยี่ของเราได้มา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทนะ เออ ถือว่าอยู่ในเส้นทางนะ โอเคเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ขยับไปที่ bet ห้าสิบเลยแล้วกันใช้ท่าไม่ตายนะ เพื่อนๆจากทุนเติมแรกมาสองร้อยตอนนี้บวกมา สองพัน กว่าแล้วนะ
东园一点红，
两倍，
เอ้า
五条。
两倍，
โอ้ย เข้า free game ทุก bet เลย ขยับ bet ปุ๊บเข้า free game ปั๊บนะ โอ้โห วันนี้ mahjong ways มาดีนะ ทรงดี เพื่อนๆคนไหนนะ ยังเลือกไม่ได้ว่าจะเล่นเกมอะไร วันนี้เดี๋ยวแนะนำเลยนะ เกม mahjong ways นะ mahjong ways หนึ่งนะเพื่อนๆ
二条。
ไม่ใช่ mahjong ways สองนะ ที่เกโอ๊กเล่นอยู่นี่คือเกมคือเกม mahjong ways หนึ่งนะจ๊ะ
两倍，
อุ้ยมัวแต่พูดมัวแต่โม้นะ ไม่ได้ลุ้น free game เลย
八万，四倍，两倍，
เอา เฮ้ย bet ห้าสิบนะเว้ย เออ วายคู่มาอย่างนี้
二条。
ยังไง และยังไหลต่อเอา จังหวะนี้ ไหลต่อ คูณสิบแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้เอา
东园一点红。
เอาเรื่องจัดนะ อุ้ยไหลช็อตเดียวบวกมาเท่าไหร่ คูณสิบรัวๆเลยนะเมื่อกี้ รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ สี่พัน กับอีกหกสิบบาทนะโหบวกมา สี่พัน ไหลช็อตเดียวรู้เรื่อง
八万，四倍，两倍，
สุดท้าย
椰汁儿，
โอ้สุดท้ายได้อยู่นะเพื่อนๆจังหวะนี้
八万，
สุดแถวเขาให้เอาต่อหรือเปล่า
二条。
และยังไหลต่อ
十倍
อุ้ยปิดท้ายได้อย่างสวยงาม ได้ไปเท่าไหร่จ๊ะ อู้ดูเงินมันไหลก่อนนะ มีความสุขหายใจให้เขาสะดวกแล้วนะเพื่อนๆ โอ้ตอนนี้รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ โอ้ย สามพันสองร้อยห้าสิบบาท ปิดท้ายได้อย่างสวยงาม จบไปแล้ว จบเจ้านะเพื่อนๆ free game bet ห้าสิบได้มา เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ บาท โอ้โห บวกมาเกือบหมื่น เอาเรื่องนะ หูจากทุนเติมแรกมา สองร้อย ตอนนี้ได้มาอยู่
嘿嘿，一拼哦。
หมื่นกว่าแล้วนะเพื่อนๆ มา ถือว่าได้มาเยอะพอสมควรนะ ขออนุญาตปัดเศษอีกสักสองทีแล้วกัน เอา
两倍。
เฮ้ย เอาแล้วไง มาจองเวรมาจองกรรม โอ้โห ปัดเศษสองทีนะเพื่อนๆ เข้า free game เฉยเลย
两倍。
เอาอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ แตกหรือเปล่าก่อน เข้าบ่อยๆอย่างนี้ โอ้โห ไหลเป็นน้ำ
二条。
四倍，两倍。
โอ้โห สามหมุนสุดท้าย โอ้ โอ้ย สุดท้าย free game bet ร้อยได้มาสี่สิบบาท โอ้โห เกลือจัดนะ พอดีกว่าเพื่อนๆเลิกนะ เข้าฟรี bet ร้อยเมื่อกี้ไม่แตกไม่จ่ายเลยได้มาสี่สิบบาทโอ้หัวจะปวด
个班嘛，打么子来子？
โอเคนะ วันนี้จากทุนเติมแรกมาสองร้อยตอนนี้ได้มาอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยกับอีกยี่สิบห้าบาท ถือว่าบวกมาเยอะพอสมควรนะเพื่อนๆกับเกม
等我諗下先。
Mahjong Ways ของเราในวันนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลย ที่ลิงก์นะก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกในกลุ่มนะก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเกมไหน
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
做乜鬼嘢啊？
แตกเกมไหนแจกเกมไหนกำลังมานะ
動手晒我啲靚牌！
สมาชิกในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะอ่ะเพื่อนๆเก๋โอ๊กฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะก่อนที่จะกดเข้ากลุ่มอย่าลืมตอบคำถามแอดมินกันด้วยว่ามาจากช่องของไก่โอ๊กนะถ้าเพื่อนๆไม่ตอบคำถามแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะจ๊ะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อ
敢講我隻口喺度，問你驚未？可以看到你的牌了哦。吧，
สำหรับใครที่ยังไม่กดซับสไครบ์
我的花都谢了。
ก็กดให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
好的，让我。